ดูพื้นที่ท่องเที่ยวแต่ละแห่งและคึกคักมากนะคะ โดยเฉพาะวันหยุดยาวแบบนี้หนึ่งพื้นที่ที่นักท่องเที่ยวจะนึกถึงเป็นจังหวัดแรกๆในพื้นที่ภาคเหนือก็คือที่จังหวัดเชียงใหม่ ถือว่าเป็นจังหวัดยอดนิยมที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปเที่ยวเป็นจำนวนมาก เช้าวันนี้นะคะก็เรียกว่าคึกคักเป็นอย่างมาก แต่คึกคักแค่ไหนติดตามจากคุณปัถย์เสรีรักษ์รายงานสดจากจังหวัดเชียงใหม่ คุณปัถย์เชิญค่ะ
ครับ
ครับคุณปวีณาคุณอนุชาครับช่วงวันหยุดยาวนี้นะครับนักท่องเที่ยวและก็ประชาชนยังคงเดินทางมาที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับแต่ว่าจำนวนนักท่องเที่ยวชาวไทยกลับลดลงจากกว่าการคาดการณ์นะครับซึ่งมีการคาดการณ์ว่าประชาชนที่เป็นคนไทยนะครับจะเดินทางมาเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่อยู่ที่ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบเท่านั้นนะครับแม้ว่าจะเป็นช่วงวันหยุดยาวครับ แหล่งท่องเที่ยวต่างๆในตัวเมืองเชียงใหม่ขณะนี้นะครับยังคงเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาติหลังรัฐบาลประกาศวันหยุดรวมหกวันครับโดยเฉพาะบริเวณลานอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยดอยสุเทพนะครับที่มีประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินทางมากราบไหว้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นจำนวนมากครับ แต่ข้อมูลจากที่ปรึกษาโรงแรมไทยภาคเหนือตอนบนระบุนะครับว่าก่อนหน้าที่จะประกาศวันหยุดเพิ่มนะครับจำนวนนักท่องเที่ยวชาวไทยที่มาเที่ยวที่เชียงใหม่จะมีเพียงร้อยละห้าสิบถึงห้าสิบห้าเท่านั้นครับเนื่องจากช่วงนี้นักท่องเที่ยวส่วนส่วนใหญ่นะครับจะนิยมไปเที่ยวที่ทะเลและต่างประเทศมากกว่าครับแต่หลังจากประกาศวันหยุดเพิ่มเติมครับก็คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวไทยเพิ่มขึ้นซึ่งเป็นการตัดสินใจแบบนาทีสุดท้ายครับทำให้ตัวเลขนักท่องเที่ยวชาวไทยอาจจะสูงขึ้นมาอยู่ที่ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบครับ
ก็คาดหวังไว้ว่าอย่างน้อยก็เป็นการกระตุ้นหรือว่ามีมีคนที่อาจจะวางแผนไปแล้วยังไม่ได้จองตั๋วยังไม่ได้ plan กันว่าจะขับรถไปอาจจะเปลี่ยนใจซื้อตั๋วนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้พี่ก็มองดูว่าถึงแม้จะ last minute แต่ว่าก็น่าจะเป็นผลบวกมากกว่าผลลบก็ยังดีใจว่าอย่างน้อยที่สุดอะในช่วงวันหยุด ยาวหกวันนี้ก็คงจะมองเห็นตลาดไทยที่อาจจะมองเห็นว่าเสน่ห์ของหรือจุดขายของเมืองเชียงใหม่หรือภาคเหนือเนี่ยก็ยังน่าสนใจสำหรับตลาดภายในประเทศอยู่
ส่วนที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดเชียงใหม่นะครับมีประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมากต่างเดินทางทั้งขาเข้าและขาออกจังหวัดเชียงใหม่นะครับเพื่อกลับภูมิลำเนาและท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆซึ่งขนส่งจังหวัดเชียงใหม่เองต้องเพิ่มเที่ยวรถประจำทางอีกร้อยละสี่สิบเพื่อรองรับผู้โดยสารนะครับพร้อมทั้งดำเนินการตรวจหาสารเสพติดพนักงานขับรถทุกคันและให้ผู้ประกอบการตรวจเช็คความพร้อมรถนะครับเพื่อความปลอดภัยรวมถึงให้พนักงานคอยบริการช่วยเหลือนักท่องเที่ยวให้เกิดความประทับใจกับนักท่องเที่ยวครับ ครับสำหรับช่วงวันหยุดยาวนี้นะครับมีการคาดการณ์ว่าจะมีเงินสะพัดในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ไม่ต่ำกว่าเก้าร้อยล้านบาทนะครับซึ่งจังหวัดเชียงใหม่เองก็มีการจัดกิจกรรมเพื่อรองรับการท่องเที่ยวช่วงวันหยุดยาวนี้ด้วยครับคุณปวีณาคุณอนุชาครับ